สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
เกิดคำถามขึ้นมามากมายค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมสถานการณ์ที่ภาคใต้เนี่ยมันกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะหลังจากที่มีเหตุการณ์ระเบิดที่ยะลาแล้วก็ที่หาดใหญ่ในวันเดียวกัน เบื้องหลังมันเป็นยังไงอะคะ
คือถ้ามองในแง่ของปฏิบัติการก่อน ปฏิบัติการครั้งนี้ชัดเจนว่าเป็นขบวนการแน่นอน
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องอื่นไม่ไม่มีอื่นแทรก แต่ว่าขบวนการเนี่ย แบ่งแยกดินแดนเนี่ยมาปฏิบัติการครั้งใหญ่เนี่ยเพื่ออะไร
อืม
มีมูลเหตุจูงใจมาจากอะไรบ้างอันนี้น่าน่ามอง
ค่ะ
มันก็มีอยู่สองสามเรื่อง เอ่อแต่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่อง การเจรจาลับ ที่ฝั่งมาเลเซียในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
มันมีการ
เป็นการเจรจาระหว่าง
ตัวแทนของทางสบต.กับทางขบวนการ
ค่ะ ทางสอบต.คือท่านทวีสอดส่อง
ที่ ใช่ครับอันนี้มันขั้นตอนการเจรจามันจะว่าเจรจาก็ใช่จะว่าพูดคุยก็ จะรับไม่รับก็แล้วแต่แต่มันจะมี
อืม เปิดหรือปิดกันแน่
เอ่อก็อย่างนี้มันจะมีสองสองสองครั้งที่มีการที่มีข้อมูลที่ยืนยันได้ว่ามีการพูดคุยกันสองครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ย คุณทวีสอดส่องไป พร้อมกับ ทางตัวแทนสมช ตัวแทนธนาคารอิสลาม
ค่ะ
ไปเจอกับแกนนำพูโล
อืม
แล้วกลุ่มผู้ผู้ประกอบการร้านต้มยำกุ้งในมาเลเซียก็พูดคุยกันเรื่องทำมาหากิน
ค่ะ อืม
รอบแรกนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร ครั้งที่สองเนี่ยอันนี้เป็นวงปิด วงปิดเนี่ยมันก็มีตัวแทน ทั้ง ผู้นำขบวนการแบ่งแยกดินแดนรุ่นเก่า
ค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนรุ่นใหม่เข้ามา
อืม
ก็หลายสิบคนมาพูดคุยกัน
ค่ะ
เหมือนกัน พวกตัวผู้ผู้แทนอาวุโสก็จะมีพวกตัวแทนจากพูโล บี อาร์ เอ็น อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีตัวแทนจากขบวนการใหม่เข้ามาเป็นระดับผบ.กำลังกองกำลัง สองคน
อืม
เข้ามาคุยพูดคุยกันก็ การพูดคุยก็ ด้านหนึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ไอ้โต๊ะที่พูดคุยกับวันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าพันตำรวจโททักษิณ บินไปมาเลเซีย เมื่อปลายเดือน กุมภา
ค่ะ
ไปพบมหาเด ไปพบนาจิบราซับ
อืม
เพื่อจะขอให้ทางราจิบทางนายกมาเลเนี่ย ช่วย ช่วย
เกลี้ยกล่อมช่วยบอกให้ทางแกนนำทางนู้นมาคุยกับเรา
ชา มาคุยหน่อย
อืม
ไม่ใช่มามาคุยกันหน่อย
อ่าค่ะ
อ่าอะไรเงี้ย ผมก็จะว่าทางฝ่ายทาง ทางฝ่ายรัฐบาลหรือทางฝ่ายคุณทักษิณเองก็คงหวังผลแน่ของทางการเมืองมากกว่า
อืม
ยังคงไม่ได้ลงรายละเอียด
อืม
ฉะนั้นทาง
เวทีมันปิดมันเปิดมัน
ก็ก็มัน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 ปิดอ่ะ
มันปิดแต่ทำไมมันเปิดออกมา
ก็ก็คือฝ่ายนี้หวังผลทางการเมืองไง
อืม
ทีนี้พอทีนี้ ทีนี้พอเปิดปั๊บทางนั้นก็รู้สึกว่าเขาเขาถูกบีบ
เหมือนกับว่าพอหวังผลทางการเมืองก็เลยมีการเปิดเผยออกมาว่าเรากำลังเจรจาอยู่นะ
อ่าใช่ใช่ก็ทำให้ทางนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วก็การระเบิดครั้งนี้ก็คือเพื่อก็คือเพื่อบอกว่า เรายังดำรงเจตนารมณ์เดิมนะ ไม่เจรจา และยังยืนหยัดในในการ เอ่อเรียกร้องเอกราชของปัตตานีขึ้นมา
อันนี้คือสิ่งที่วิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นมา
ใช่ครับ
เพื่อยืนยันในเจตนาเดิมของทางกลุ่มนี้
เดิม ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาบอกเลยให้แล้วก็บอกให้รู้ว่าไอ้พวกผู้นำเก่าๆเนี่ย ไม่ใช่ตัวแทนพวกเขาและเขาไม่ได้ขึ้นต่อแล้ว ฉะนั้นคุณไปคุยกับใครก็แล้วแต่ไม่ไม่ใช่เรา
อืม อะไรที่มันจะบอกได้ว่าไอ้การกระทำที่มันออกมาล่าสุดเป็นของคนกลุ่มใหม่ไม่ใช่กลุ่มเดิม
ก็ปฏิบัติการที่เห็นนี่แหละ
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นปฏิบัติ
รูปแบบ
รูปแบบเนี่ยมันชัดเจนมันเป็นรูปแบบที่ขบวนเก่าขบวนการเก่าทำไม่ได้เด็ด
อืม
ทำไม่ได้
ค่ะ
ทำไม่ได้
ทีนี้ในแง่ของทางรัฐบาลจะเดินต่อไปยังไงคะในการที่จะ
ก็ต้องมาปรับ
คุมสถานการณ์
ต้องมาปรับขบวนกันใหม่
ค่ะ
ทางแง่ของการทหารก็ต้องปรับแง่ทางการเมืองจะเดินไปยังไงก็ต้องปรับ
ค่ะ
ต้องปรับจะเดินไปให้ทวีสองไปเดินแบบ แบบที่ผ่านมาไม่ได้แล้ว
อืม
ต้องเดินใหม่
ค่ะ ก็คือถ้าจะพยายามคุมสถานการณ์คือจะเดินการเดินเกมแบบเพื่อหวังผลทางการเมือง
ไม่ได้
ไม่ได้ ค่ะ